การเพิ่มมูลค่าจากขยะ โดยผสมผสานกับอัตลักษณ์ท้องถิ่น Soft Power องค์การบริหารส่วนตำบลบางเขียน คำขวัญอบต.บางเคียน หลวงพ่อขาวรวมใจ ตะเคียนใหญ่ตำนาน เรือพื้นบ้านประเพณี วิถีชีวิตเรือนแพ มากแท้หอยกาบใหญ่ หนึ่งในชุมแสง
ครับสวัสดีครับ ผมนายจักรพงษ์เพ่งผลนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเคียนนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลบางเคียนนะครับ เป็นองค์การบริหารตำบลนะครับ ประเภทสามัญซึ่งมีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ 65,339 ไร่ ประกอบไปด้วย 14 หมู่บ้านนะครับ มีประชากรทั้งสิ้นนะครับ 5,215 ราย และส่วนใหญ่ประชาชนในตำบลบางเคียนนะครับ ประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับ ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยเรื่องการจัดขยะมูลฝอย โดยกำหนด แนวทางการปฏิบัตินะครับ เพื่อเสริมสร้างอาชีพ และเพิ่มรายได้ให้กับประชากรในท้องถิ่นนะครับ ผ่านการเพิ่มมูลค่าจากขยะ โดยผสมผสาน อัตลักษณ์ท้องถิ่น เพื่อเผยแพร่ ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความสนใจสามารถเข้ามาศึกษาและใช้ประโยชน์เป็น แนวทางในการบริหารจัดการได้นะครับ โดยอบต.บางเคียนนั้นได้กำหนดเป็นแนวทางดังนี้คือ 1 วิธีการขับเคลื่อนของการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ โดยเฉพาะบางเคียนในการเพิ่มมูลค่าขยะโดยการผสมผสานนะครับ อัตลักษณ์ของท้องถิ่นในชุมชน โดยแนวคิด กำหนด ปริมาณขยะ โดยนำขยะ วัสดุที่เหลือใช้นะครับมาทำเป็นไม้กระถินหรือไม้ผ้าป่า โดยสร้างอัตลักษณ์ท้องถิ่นผสมผสานกับวัสดุเหลือใช้นะครับ เพื่อหารายละเอียดต่างๆของท้องถิ่นมาผนวกเชื่อมโยงกับการผสมผสานเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมความเชื่อและก็ความคิดเรื่องสร้างสรรค์นะครับ โดยให้ผู้สูงอายุนะครับ ในชุมชนเป็นแกนหลักนะครับและอันที่สองคือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นของตำบลบางเคียนนะครับ ได้จัดให้มีการอบรมให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการทำไม้กระถิน ไม้ผ้าป่า เพราะว่าเนื่องจากทางปกครองส่วนท้องถิ่นของตำบลบางเคียนมีวิไลผู้สูงอายุอยู่แล้ว เลยก็เอาเน้นผู้ที่มีอายุนะครับเป็นแกนหลักและก็หนึ่งมีภูมิปัญญาในด้านนี้ด้วย เพื่อจะได้ สิ่งที่เราจะ ผลิตเป็นไม้กระถินหรือไม้ผ้าป่าได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ ก็เพื่ออะไรครับก็เพื่อเป็นการจูงใจนะครับให้ประชาชนในตำบลบางเคียนนะครับ เห็นความสำคัญนะครับของการเพิ่มมูลค่าจากขยะที่มีอยู่แล้ว และหนึ่งเป็นการลดขยะในชุมชนให้ลดน้อยลงด้วยนะครับ ก็ถึงว่า สิ่งที่ทางองค์การบริหารส่วนบางเคียนนั้นจัดทำขึ้นนะถือว่าเป็นโครงการที่ดีและก็ตอนนี้กำลังต่อยอดอยู่ โดยใช้อย่างที่นำเรียนคือใช้ผู้ที่มีอายุนะครับเป็นแกนหลักในการให้ความรู้ ก็สิ่งต่างๆที่ทำมานั้นครับก็อย่างเป้าหมายสำคัญก็คืออยากจะลดขยะ ไม่อยากให้ขยะในชุมชนนั้นมีปัญหา โดยการต่อยอดเอาวัสดุเหลือใช้ต่างๆ และขนบภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับเอามาเป็น ไม้กระถินหรือไม้ประป่านะครับ เพื่อให้ผู้สูงอายุนั้นมีรายได้ด้วย เพราะว่าอย่างน้อยนะครับในตำบลบางเคียนเรานั้น ก็มีการต่อยอดคือเรามีธนาคารขยะหรือกองทุนขยะด้วยนะครับ ก็นำเรียนคร่าวๆให้กับผู้ที่สนใจอยากจะมาศึกษาข้อมูล ก็ติดต่อได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางเคียนครับขอบคุณมากครับ